ค่ะวันนี้นะคะเคจะผัดหมี่ซั่วค่ะ หมี่ซั่วราชบุรีหมี่ซั่วขาว นี่นะคะ หมี่ซั่วเราก็ต้มน้ำเดือด แล้วก็เอาลงไปลวกก่อน ลวกเสร็จแล้วก็เอาไปน็อกน้ำเย็น ล้างสัก 2-3 รอบให้หายกลิ่นเฉพาะตัวของเขา แล้วก็จะผัดใส่เห็ดหอม กระเทียม อันนี้เป็นน้ำเห็ดหอม เดี๋ยวเราเอาไว้ใส่ ไปด้วย เห็ดหอมก็แช่น้ำพอนิ่มแล้วก็หั่นเป็นชิ้น แล้วก็กระเทียมก็โขลก แล้วก็สับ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 ให้ละเอียด ต่อจากนั้น ก็ใส่ กะหล่ำปี ต้นกุ้ยช่าย แล้วก็ ต้นขึ้นช่าย 3 อย่าง มันจะได้หอมอร่อย เนี่ยเครื่องปรุงก็ปรุงลงไปในนี้เลย น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว ผงชูรส แล้วก็น้ำตาลนิดนึง ตัดรส น้ำมันเดือดแล้ว เราก็ใส่ ทอดเห็ดหอมก่อน ทอดเห็ดหอมกับกระเทียม ใส่ลงไปพร้อมกันเลย ต่อจากนั้นก็ใส่ หมี่ซั่วลงไป ตามด้วยผัก 3 อย่าง กะหล่ำปี ต้นกุ้ยช่าย แล้วก็ต้นขึ้นช่าย เพิ่มความหอมลงไป น้ำเห็ดหอมใส่ลงไปเลย ไม่ต้องกลัวว่าเส้นเขาจะเละหรือว่าเส้นจะขาด เพราะว่าหมี่ซั่วเส้นนี้ยี่ห้อนี้ เส้นเหนียวนุ่ม เส้นไม่ขาด อร่อยมาก เนี่ยเส้นเหนียวนุ่ม เส้นจะไม่ขาด พอผัดแล้วพอผักสลบแล้วก็ ตักเสิร์ฟได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ผัดหมี่ซั่วกะหล่ำปีค่ะ นี่ค่ะ เส้นเหนียวนุ่มน่ากินมาก